ฏว่า ไปหลงเชื่อทำท่าจะทำประชามติ ผมเองไปกางกฎหมายให้ดูว่าทำไม่ได้ ก็ยอมถอยมาแล้วหลงเชื่อไปแก้ไขรายมาตรา พอแก้ไขรายมาตราปัญหามากที่สุดก็เหมือนปัจจุบันนะ ไปแก้ที่มาของสวและอำนาจของสว ท้ายที่สุดก็เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง มันตามไปฆ่าเป็นรายมาตราเหมือนปัจจุบัน วันนี้เนี่ยนะครับผมเองก็แลเห็นแล้วว่า พลเอกประยุทธ์นั้น ไม่ได้มีความจริงใจใดๆในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เห็นบรรดาสมาชิกพลังประชารัฐ เห็นบรรดาวุฒิสภาไหม พอรัฐธรรมนูญถูกคว่ำมันชัยโยนะ ทั้งที่ประเทศศิวิไลทั้งหลายประเทศปกติ ประเทศที่ยังมีสติเนี่ย กรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เมื่อไม่ผ่านสภา นายกรัฐมนตรีต้องลาออก หรือยุบสภา แต่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยบอกว่าไปแก้มาแก้ให้ได้ก็แล้วกัน นี่เราเอาคนบ้ามาปกครองประเทศนี้ได้ยังไง ความจริงแล้วนะครับคนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดคือนายกรัฐมนตรี และตอนนี้นะครับเรื่องพรบประชามติทำท่ายื่นในตีความอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งคนไทยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ ไม่แสดงออกอะไรเลย เราก็บอกว่าพี่ดุลก็เราไม้ใกล้ฝั่ง บรรดาคนหนุ่มหนุ่มคนสาวก็เป็นไม้เพิ่งออกจากฝั่งความจริงก็ใกล้ฝั่งกันทั้งคู่กันนู่นเพิ่งออกเราก็ใกล้ นะครับต่างคนต่างใกล้ฝั่งกันทั้งคู่ผมบอกว่าวันนี้เราหลักคิดก็คือว่า ถ้าเราคิดว่า เรายังอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งกันอยู่เนี่ย เคยยืนอยู่ณจุดใดจุดหนึ่งและก็ไม่สามารถที่พูดคุยกันได้พลเอกประยุทธ์เขาก็ปกครองนะ พลเอกประยุทธ์เป็นมนุษย์ที่ความกล้าที่ร้ายอย่างอายนะ ถามว่าประเทศไทยเคยมีหัวหน้าคณะรัฐประหารที่ไหนชวนคนไปประชุมและจับคาห้องประชุม เขาไม่จำกัดวิธีการ และทุกอย่างไม่เคยทำตามสัญญา ผมเรียนเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยครับที่ทางพี่อดุลและพวกเราได้ชวนกันว่า วันนี้เราต้องร่วมระดมความคิดเห็นกัน ว่า ในสถานการณ์อันนี้เราควรจะจัดการอย่างไร วันนี้ถ้าเราเองเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ คือปัญหาของชาติ ผมได้อธิบายกันมาหลายที่ว่า ถ้าช่วงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย พลเอกประยุทธ์แสดงภาวะเป็นผู้นำที่เป็นคนรับผิดชอบเนี่ย ประกาศในที่สาธารณะว่าวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่โหวตเลือกผมมาเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อผมประกาศเป็นนโยบาย เท่ากับว่าผมได้แถลงต่อสภาให้สัญญาไว้กับประชาชน เมื่อท่านให้ไว้วางใจผมไม่เป็นนายกเป็นเอกฉันท์ในวุฒิสภา สองร้อยสี่สิบเก้า เสียง จาก สองร้อยห้าสิบ ไอ้ที่เหลือไม่ได้โหวตต่อต้านเนี่ยนะครับเป็นประธานสภารักษามารยาท เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์บอกว่าคนที่เลือกข้าพเจ้า จะต้อง ให้การสนับสนุนนโยบายที่ข้าพเจ้าได้ประกาศไว้ในที่ประชุมสภา ถ้า ถ้านโยบายนี้ไม่ผ่าน ผมไม่สามารถนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป และก็มีความกระตือรือร้น และจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอึมครึมเนี่ยนะครับไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไรต่อเนี่ย พลเอกประยุทธ์ต้องออกมาว่า ผมต้องสอบถาม ผมต้องสอบถามศาลรัฐธรรมนูญ สองใหม่ ผมต้องสอบถามศาลรัฐธรรมนูญก่อนว่า จะให้โหวตวาระสามก่อนประชามติ หรือทำประชามติก่อนวาระสาม เพื่อให้สบายใจกันทุกฝ่ายนี่นะครับนี่จะเป็นปัญหาผมต้องรับผิดชอบ แต่ประยุทธ์ไม่ทำอะไรเลย ประยุทธ์ไม่รับผิดชอบอะไรเลย และมีหนำซ้ำพรรครัฐบาลบอกว่าฟรีโหวตนโยบายของรัฐบาลมันฟรีโหวตได้อะ นี่ประเทศเรามันมันมีปัญหาสัปดนกันไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ปัญหาที่แท้จริงณวันนี้เนี่ยนะครับ ที่อยากให้ทุกท่านระดมกันว่า เราควรจะนะครับได้เวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะออกมาจัดการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าความนะครับเสียหายจากด้านต่างๆมากมาย และที่สำคัญที่สุด เราเองก็ต้องเรียกร้องพรรคการเมือง นะครับที่อ้างเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าร่วมรัฐบาล ต้องแสดงความรับผิดชอบ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาถอนตัวออกจากพรรครัฐบาลประเทศก็ไม่เกิดวิกฤตนะครับระหว่างประชาชนกับพลเอกประยุทธ์นั่นเป็นการช่วยประเทศอย่างแท้จริงเพียงแต่พรรคประชาธิปัตย์จะกล้าที่จะนำพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวออกมาหรือไม่ เพราะว่าวันนี้ชัดเจน ว่าสิ่งที่ประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ใช้เป็นข้ออ้าง มันไม่ได้สำเร็จ นักการเมืองจะเล่นละครกันอย่างไรในที่ประชุมสภา แต่ประชาชนต้องไม่ขำด้วยณวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า ถ้าเราไม่กระทำการใดๆก็ประเทศก็อยู่แบบนี้ ประยุทธ์ก็อยู่แบบนี้ และก็จะหาทางออกอะไรกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากได้ช่วยกันระดมความคิด อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับหลังสงกรานต์ ถ้าทุกคนเห็นพ้องกัน เราก็มาจัดการกับประยุทธ์อย่างน้อยที่สุด อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับใกล้ฝั่งแบบเราก็เพิ่งออกจากฝั่ง เราอย่างน้อยที่สุดเราก็จัดการปัญหาข้อหนึ่งไว้ได้ก่อน คือเมื่อไม่มีประยุทธ์ผมเชื่อว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญเหมือนที่เราไม่มีสุจินดาเราก็ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกัน สุจินดาออกยี่สิบสามพฤษภาสามห้า ยี่สิบห้าพฤษภาสามห้าแก้ไขได้แล้วนายกมาจากการเลือกตั้งแล้ว ประธานรัฐสภามาจากประธานสภาผู้แทนราษฎรได้แล้วไม่มีสุจินดาก็ได้รัฐธรรมนูญไม่มีประยุทธ์ก็จะได้รัฐธรรมนูญประชาชนเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เป็นการระดมกันนะครับช่วยกันพูดนะครับในฟอร์แล้วหลังจากนั้นเราร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างครบถ้วนครับเอาเท่านี้กันก่อนครับสวัสดีครับ
จตุพร พรหมพันธ์นะครับ ยังให้โอกาสนายกประยุทธ์เล่นสงกรานต์ก่อน หลังสงกรานต์ค่อยจัดการประยุทธ์กันนะครับ แต่ว่า อาจจะไปเร็วกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันนะครับ คือเป็นที่ประจักษ์แจ้งนะครับว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์อยู่มา หกเจ็ด ปีนี่มีการแบ่งแยกและปกครองอย่างชัดเจนนะครับ แล้วการแบ่งแยกประชาชนก็ทำให้ท่านอยู่ในอำนาจต่อไป ผ่านเงื่อนไขที่คุณจตุพร พรหมพันธ์พูดเรื่องของรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ นะครับ พอคุณบวรศักดิ์ร่างไม่ถูกใจก็ไม่เอา ให้คุณมีชัยร่างให้ถูกใจนะครับ เราจะเห็น ทฤษฎีสมคบคิดเพื่อสถาปนาระบอบอำนาจนิยมเนี่ยอย่างเป็นขั้นตอน และก็พอประชาชนเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญก็พยายามที่จะยืดเวลาคอร์รัปชันเวลาออกไปอีกนะครับ ห้า ปีบวก สอง ปี และอีก สอง ปีข้างหน้าถ้าตาม กระบวนการยุบสภาสวเลือกมาได้อีกก็อยู่อีก สี่ ปีนะครับ เป็น สิบสาม ปี เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าท่านมาจากรัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งเหตุผลและก็เงื่อนไขที่ทำไปจริงๆ สมัยพลเอกสุจินดาก็ทำได้ไม่นานนะครับ ไม่ถึงปีกว่าก็เกิดเหตุการณ์พฤษภาสามห้าที่ทุกคนมาระดม พลังรวมพลังขับไล่นะครับ ข้อหาเสียสัตย์เพื่อชาตินะครับ เหตุผลที่ทำก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่แท้จริงนอกจากต้องการอยู่ในอำนาจ และพลเอกประยุทธ์ก็ชัดเจนว่าต้องการอยู่อำนาจต่อไป พร้อมกับพี่น้องสามปอนะครับ สิ่งที่คุณจตุพรพูดเรื่องหนึ่งคือรัฐธรรมนูญ ปัจจุบันนี้นะครับ เป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ไขยากที่สุดอย่างดังที่ทุกท่านทราบนะครับ ผมจึงอยากขอให้คุณทิศนาได้พูดถึงรัฐธรรมนูญสักเล็กน้อยนะครับ ในฐานะของกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้าที่ทำเรื่องเอ่อ ชำแหละรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ และก็แนวทางเคลื่อนไหวต่อไปจะทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ได้ร่วมกับคุณไอติมพลิตวัชรศิลป์ ผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้าด้วยนะครับ และก็ในฐานะที่เป็นลูกของพ่ออาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวันนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายของพลเอกชาติชายที่ถูกรัฐประหารในปี สองห้าสามสี่ จากเผด็จการรสชนะครับ ผู้ที่